ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รังเหล็กไหลเซียนทุ่ม 100 ล้าน ซื้อเหล็กไหลงอกในหิน แต่ขอท้าพิสูจน์ก่อน เจ้าของไม่ยอมขาย เซียนสุดทุ่มขอซื้อเหล็กไหลในก้อนหิน 100 ล้าน แต่ขอพิสูจน์ตามความเชื่อก่อน เจ้าของไม่ยอมขาย บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะขาย วันที่ 31 สิงหาคม 65 ผู้สื่อข่าวรายงานจาก กรณีนายลินลักษณ์วงศ์อายุ 43 ปี อยู่บ้านเลขที่ 145 หมู่ 4 ตำบลเขาดิน อำเภอเขาพนม กระบี่ ได้ไปพบเหล็กไหล ซึ่งมีลักษณะก้อนหินรูปไข่ และด้านในเหล็กไหล เป็นเหมือนรังไข่ของเหล็กไหล ลักษณะสีดำมันวาว ความคืบหน้าผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้มีคนติดต่อมาที่นายลินจำนวนมาก เพื่อขอซื้อและขอให้ตั้งราคาขาย แต่นายลินไม่ได้ตั้งราคา และบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะขาย เพราะกลัวจะไม่มีผลดี เนื่องจากที่ไปเจอนั้นมีหญิงสาวมาเข้าฝัน จนไปพบเจอดังกล่าว ล่าสุดทราบว่าได้มีเซียนเหล็กไหลที่อยู่ในวงการเดินทางมาที่บ้านขอซื้อในราคาสูงถึง 100 ล้านบาท แต่ขอพิสูจน์ตามขั้นตอนของคนที่เชื่อเรื่องเหล็กไหล ทั้งการเผาไฟ ยิง เป็นต้น แต่ทางนายลินไม่อนุญาต และคนที่เดินทางมาไม่อยากให้เป็นข่าวด้วย จึงยังไม่สามารถซื้อขาย ประกอบกับนายลินมีความตั้งใจว่าจะไม่ขายด้วย ส่วนคนที่มาขอซื้อและเซียนเหล็กไหล ต่างก็ระบุว่านี่คือรังเหล็กไหลที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ทั้งนี้จุดที่เจอนั้นถือเป็นจุดศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ เพราะมีเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนั้น เมื่อประมาณปี 2530 หรือประมาณ 30 กว่าปีที่แล้ว พื้นที่หมู่ 4 บนควนเคี่ยม ได้มีการสัมปทานไม้ ก็มีคนสัมปทานตัดไม้มีทั้งหลายชนิด ทั้งไม้เคี่ยม ไม้หลุมพอ นำออกไปขาย โดยใช้รถแบ็คโฮขนาดใหญ่เข้ามาชักลากปรับพื้นที่ มาถึงจุดดังกล่าว ปรากฏว่าได้มีงูบองหลา หรืองูจงอางขนาดใหญ่ออกมาขวางหน้ารถแบ็คโฮทำให้คนขับรถขับไปทับ แต่งูไม่ตายเลื้อยขึ้นไปบนเนินข้างต้นเคียม ขนาดใหญ่กว่า 3 คนโอบ และก็ตายลงตรงจุดดังกล่าว ส่วนต้นเคียมต้นนั้นจะมีคนงานเลื่อยจนขาด แต่ไม่ยอมล้ม จนเวลาผ่านกว่า 20 ปี จึงยืนต้นตายเอง ส่วนการตัดไม้นั้นหลังจากเจองูบองหลาและทับตาย ไม่กี่วันต่อมารถคันดังกล่าวขณะลงไปในลำห้วยก็ถูกโคลนดูดจมหายไปจนถึงปัจจุบัน ส่วนคนขับก็สติแตกเป็นบ้าไปด้วย ซึ่งเป็นเรื่องจริงที่ชาวบ้านในพื้นที่รับรู้มาตลอด และเล่าสู่กันฟังมานานกว่า 30 ปีแล้วด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ